สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเว้นเลขหน้าในงานของเราเนาะก็หลักๆแล้วนะครับเราจะทำอยู่สามขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับสมมติว่าเราจะเว้นเลขหน้าตัวนี้เนาะเลขหน้าตัวนี้นะครับอาจจะเป็นหน้าที่หนึ่งเนาะเลขหน้าตัวนี้อาจจะเป็นที่สามนะครับตัวนี้เป็นข้อสมมุติเฉยๆนะครับกรณีที่เพื่อนๆไปใช้งานจริงนะครับอาจจะเป็นเลขห้าสิบหกเนาะแต่ตัวนี้จะเว้นเป็นห้าสิบเจ็ดนะครับห้าสิบเจ็ดจะไม่มีเลขหน้าเนาะและตัวนี้ห้าสิบแปดมันจะแสดงผลกลับมาเป็นแสดงเลขหน้าเหมือนเดิมในลักษณะนี้นะครับอ่าเปรียบเทียบก็ประมาณนี้เนาะวิธีการสามขั้นตอนง่ายๆนั้นเดี๋ยวเราไปดูทีละขั้นตอนเลยครับ อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับแยกหน้ากลางเนาะแยกหน้าที่เราต้องการจะเว้นนะครับออกไปจากหน้าที่หนึ่งกับหน้าที่สามนี้ก่อนนะครับอ่า ก็สำหรับวิธีการแยกหน้านะครับให้เพื่อนๆกดไปที่หน้าที่เราต้องการจะเว้นเนาะจากนั้นเราจะกดดับเบิลคลิกที่ไม้บรรทัดนะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ไม่มีไม้บรรทัดนะครับให้กดไปที่ View จากนั้นกด Ruler นะครับหรือว่าไม้บรรทัดนะครับ กดเข้าไปเลยไม้บรรทัดก็แสดงผลขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่หน้าที่เราต้องการจะเว้นนะครับสมมติว่าเราจะเว้นหน้านี้เนาะ ให้เราดับเบิลคลิกที่ไม้บรรทัดหนึ่งทีนะครับ โอเค จากนั้นตรงนี้นะครับ apply to ตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น this point forward นะครับ โอเคครับจากนั้นกดโอเค อ่าตัวนี้ให้จัดรูปแบบให้เหมือนเดิมก่อนนะครับ โอเคครับเมื่อเรานะครับทำหน้านี้เสร็จแล้วนะครับก็ให้มาทำอีกสองหน้าเนาะก็คือหน้าก่อนหน้านะครับและก็หน้าหลังจากที่เราต้องการจะเว้นนะครับอ่าวิธีการคลิกก็ง่ายๆเลยให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่หน้าก่อนหน้าดับเบิลคลิกที่ไม้บรรทัด จากนั้นกดตรงนี้เป็น this point forward นะครับและกดโอเค อ่า ก็ลบลงมาเหมือนเดิม จากนั้นหน้าที่สามนะครับหรือว่าหน้าหลังจากหน้าที่เราต้องการจะเว้นนะครับก็กดเหมือนเดิมเลยกดตรงนี้ดับเบิลคลิกที่ไม้บรรทัดนะครับ แล้วก็กดตรงนี้เป็น this point forward นะครับ แล้วก็กดโอเค โอเคครับ จากนั้นมันจะแยกส่วนหน้ากลางนะครับหรือว่าหน้าที่เราต้องการจะเว้นกับหน้าหนึ่งและหน้าสามแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆเช็คดูโดยการกดไปที่ด้านบนของกระดาษเนาะตรงขอบขอบใกล้ๆขอบขอบนี้เลยก็ได้ครับกดดับเบิลคลิกเข้าไป อ่าเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะเป็น selection สองเลยนะครับแล้วก็ selection ตัวนี้นะครับมันจะแตกต่างจากหน้าก่อนหน้านะครับและก็หน้าข้างหลังนะครับตัวนี้เป็นสองเนาะอันนี้เป็นหนึ่ง สามให้ตัวนี้นะครับตัวที่เราต้องการจะเว้นแตกต่างจากหน้าก่อนหน้าและหน้าข้างหลังนะครับ จากนั้นขั้นตอนที่สองนะครับให้เราใส่เลขหน้าและยกเลิกการลิงก์นะครับอ่าตัวนี้ก็ง่ายๆเลยเราก็ใส่เลขหน้าปกติเลยนะครับ กดไปที่ insert นะครับหรือว่าแทรก จากนั้นกด page number นะครับหรือว่าใส่เลขหน้าเนาะและกดตัวนี้นะครับ top หรือว่า bottom อันนี้ก็ตามงานของเพื่อนๆเลยนะครับ top ก็คือส่วนข้างบนของกระดาษนะครับ bottom ก็คือส่วนข้างล่างเนาะ ส่วนมากก็จะเป็น top page นี่นะครับ แล้วก็เป็นอาจจะเป็นขวาก็ได้นะครับอ่า โอเคครับจากนั้นนะครับให้เรานะครับให้เราคุมดำตัวนี้นะครับคุมดำตัวหน้าที่เราต้องการจะเว้นเนาะแล้วก็คุมดำเข้าไปนะครับอ่า จากนั้นกดไปที่ link of previous ตัวนี้นะครับ โอเค คลุมดำตัวนี้นะครับ แล้วก็กด Link of Previous นะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับ ก็มาคลุมดำในหน้าข้างหลังนะครับ หน้าข้างหลังของหน้าที่เราต้องการจะเว้นเนาะ คลุมดำหน้านี้เลย จากนั้นกดไปที่ Link to Previous เหมือนเดิมเลยนะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับให้เราลบหน้าที่เราต้องการจะเว้นเลยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่สามนะครับ เราสามารถลบหน้าตัวนี้ได้แล้วนะครับ อ่า กดลบเลย ปึ้ง แน่ หน้าทั้งสองหน้านะครับ ทั้งหน้าก่อนหน้าและหน้าข้างหลัง ตัวเลขก็จะไม่หายนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาปรับตัวนี้เป็นสามให้เรียบร้อยเนาะ ตัวนี้ตอนนี้มันเป็นหนึ่งอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ คลุมดำ คลุมดำตัวนี้เนาะ หรือว่าจะคลิกที่หน้ามันก็ได้นะครับ และกดไปที่ insert นะครับ หรือว่าแทรก กดไป page number นะครับ จากนั้นกด format page number นะครับ กดตัวนี้เลย โอเคครับ จากนั้นตัวนี้ดูดีๆนะครับ start at นะครับ มันจะถามว่าเราจะเริ่มต้นหน้านี้นะครับ หน้านี้เนาะ จากหมายเลขอะไรนะครับ อ่า เพื่อนๆก็ไปดูหน้าก่อนหน้าของเราเลยนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นหน้าสองเนาะ เพราะว่าตัวนี้เป็นหน้าหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าหนึ่ง ตัวนี้เป็นหน้าสองนะครับ ฉะนั้นเราควรเริ่มต้นหน้านี้จากหน้าสามเนาะ ตัวนี้ในกรณีตัวอย่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นหน้า สี่สิบห้า สี่สิบหก ก็ไล่เรียงตามนี้เลยนะครับ อ่า ให้เรานะครับมาปรับตัวนี้นะครับเป็นสามเนาะ โอเค กดเข้าไปหรือว่าพิมพ์ก็ได้นะครับ ตัวนี้ได้ทั้งสองเลย จากนั้นกดโอเค ปึ้ง แน่ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นเลขสามแล้วนะครับ โอเค เรามาดูภาพรวมกันนะครับ ตัวนี้หน้าหนึ่งนะครับ ตัวนี้เราจะเว้นหน้าไว้นะครับ จะไม่มีหน้าเนาะในลักษณะนี้ ตัวนี้อาจจะใช้ในลักษณะของบรรณานุกรมอะไรประมาณนี้นะครับ และตัวที่สามนะครับก็จะเป็นหน้าสามในลักษณะนี้นะครับ มันก็จะไล่กันเลยเนาะหนึ่งอันนี้เป็นสองครับ แต่ไม่แสดงตัวเลข และนี่เป็นสามนะครับ ถ้าเรา enter มาหนึ่งที่นะครับ อ่า ปึ้ง แน่ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นสี่แล้วนะครับ มันก็จะไล่ไปเลยครับ สี่ ห้า หก อ่า ในลักษณะนี้เนาะ มันก็จะเชื่อมโยงกับตัวนี้นะครับ ถ้าจะเว้นหน้าอีกจะเว้นหน้าห้าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทำเหมือนวิธีก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ อ่า โอเคครับ ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับสำหรับวิธีการเว้นหน้าของโปรแกรม Microsoft Word นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมนำวิธีนี้นะครับไปปรับใช้กันได้นะครับ หากมีคำถามนะครับ หรือว่าข้อสงสัยตรงไหนเนาะ สามารถแสดงความคิดเห็นนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย เดี๋ยวเราจะมาตอบกันเนาะ และคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ